ฮ่าฮ่าฮ่า โฉมงามอารยธรรมอมตะ อย่าหนี มาเล่นกับเรา เรารับประกันว่าเจ้าจะกลายเป็นมนุษย์อมตะทันที
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ข้าจะไม่สามารถไปเจอศิษย์พี่ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมีค่ายกลตรงนี้
ค่ายกลเหรอ ใครเป็นคนทำ
เบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วเหรอ กล้าดียังไงมาใช้ค่ายกลกับเรา
แค่ค่ายกลกระจอกกระจอก ทำลาย ค้อนเขย่าสวรรค์ซูวู อะไรกัน ค่ายกลไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน แม่นาง เจ้าต้องการให้ช่วยไหม
เจ้าเป็นใคร
เย่หมิง จากอารยธรรมศิลปะการต่อสู้
ซื่ออยู่เฟย อารยธรรมอมตะ เจ้าวางกับดักค่ายกล เจ้าขังข้าไว้ เห็นได้ชัดว่าเป็นการสมคบคิดกัน ในโลกทดสอบนี้ คนจากโลกใบอื่นคือศัตรู และชายคนนี้มีแผนอย่างแน่นอน
แน่นอน ข้าไม่ดีพอจะช่วยศัตรูโดยไม่หวังอะไร เจ้าสามารถให้อะไรที่มีค่าได้ไหม
นี่คือสมบัติสูงสุดแห่งนิกายซานฉิง กองกำลังอันดับหนึ่งในอารยธรรมอมตะ สามการกลั่นได้ชำระล้าง
ถ้านี่คือสมบัติสูงสุดของนิกายเจ้าจริงๆ ทำไมเจ้าถึงให้มันง่ายจัง
นี่เป็นโลกใบอื่น นิกายจะไม่มีวันรู้ว่าข้ามอบมันให้เจ้า นอกจากนี้ อารยธรรมศิลปะการต่อสู้ก็มีต้นกำเนิดมาจากอารยธรรมอมตะและครั้งหนึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของอารยธรรมอมตะ และในตอนที่มันแยกออกไป อารยธรรมศิลปะการต่อสู้ก็เจริญรุ่งเรือง ในฐานะอัจฉริยะแห่งอารยธรรมศิลปะการต่อสู้ ข้าหวังว่าสามการกลั่นและชำระล้างสามารถช่วยให้เจ้าเข้าใจอุปมาอุปไมย และทำให้อารยธรรมศิลปะการต่อสู้ระดับสูงขึ้น
ขอบคุณ นอกจากความแข็งแกร่งของแม่นางคนนี้ ความคิดของนางก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน นางใจกว้างเกินไป
ด้วยความยินดี สองคนนี้แข็งแกร่ง พวกเขามาจากอารยธรรมมนตรา ซึ่งเป็นอารยธรรมขั้นสูง เจ้าต้องระวัง
ทำตัวตามสบาย ค่ายกลนี่เพียงพอจะจัดการกับพวกเขา ในตอนที่พวกเขาหมดแรง ข้าจะสังหารทั้งคู่ อารยธรรมอมตะกว้างใหญ่และลึกซึ้ง ข้าไม่สามารถแม้แต่เข้าใจเต๋าภายใน
แน่นอน ถ้าไม่ใช่เพราะการกดขี่ของเผ่าพันธุ์ต่างดาว อารยธรรมอมตะต้องเลื่อนขั้นสู่อารยธรรมขั้นสุดยอด และมีเทพเจ้าหลักสามองค์
ใช่ มันกล่าวได้ว่า ถ้ามนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ทำลายทวีปบรรพบุรุษ เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เหลืออยู่มานานจะสูญพันธุ์
มีเผ่าพันธุ์มากมายที่ทรงพลัง ไม่ต้องพูดถึงเผ่าพันธุ์สามเทพเจ้าสูงสุด แม้แต่การมีอยู่ของเผ่าพันธุ์นับร้อยก็อยู่นอกเหนือขอบเขตของมนุษย์ ดังนั้น ข้าจึงตั้งใจกลายเป็นเทพเจ้าหลักแห่งอารยธรรมอมตะ และทำให้มันเป็นอารยธรรมขั้นสุดยอด
ข้าเลื่อมใสในความทะเยอทะยานของเจ้า แม้ว่าข้าไม่มีพรสวรรค์ ข้ายังอยากนำทางอารยธรรมศิลปะการต่อสู้และปกครองทั้งโลก
คาดไม่ถึง พี่เย่มีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น เราคุยกันเยอะมาก มาดื่มกันเป็นไง กลิ่นอายนี่ ศิษย์พี่ข้าอยู่ที่นี่
ข้าควรเชิญเขาเข้ามาข้างในไหม
ไม่จำเป็น ศิษย์พี่ของข้าไม่มีความเมตตา ถ้าพวกเขาเห็นเรา พวกเขามีแนวโน้มสูงมากที่จะฆ่าเจ้า ให้ข้าออกไป เจ้าไม่ต้องออกมา
ได้เลย เช่นนั้นก็ลาก่อน
นี่คือวงค่ายกล ศิษย์น้องที่ขอความช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆ เป็นไปได้ไหมว่านางถูกขังอยู่ข้างใน
การทะลวงค่ายกลนี่ไม่ได้ลำบาก มันแค่ใช้เวลา ข้าหวังว่านางจะยังไม่ตาย
ศิษย์พี่ ข้าอยู่ตรงนี้
ศิษย์น้อง เจ้าเป็นอะไรไหม เจ้าออกมาได้ยังไง
ก่อนหน้านี้ข้าถูกไล่ล่า และข้าติดอยู่ในค่ายกล แต่มีคนอื่นข้างในช่วยชีวิตข้าไว้
ถ้าเขาสามารถช่วยให้ศิษย์น้องออกมา ทำไมเขาไม่ออกมาหาเรา เราจะได้ขอบคุณเขา
อย่าไปรบกวนเขา ข้าเจอรางวัลของบททดสอบแล้ว รีบไปกันเถอะ
ได้เลย เวรเอ้ย ข้าไม่รู้จักค่ายกลเลยจริงๆ เป็นไปได้ไหมว่าคนที่สร้างค่ายกลนี่จากไปแล้ว
เวรเอ้ย ใครเป็นคนวางค่ายกลนี่ ต้องเสียลูกแก้วทำลายค่ายกลที่ล้ำค่าของข้า ข้าจะฉีกมันเป็นชิ้นๆ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ